สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจและผมถูกถามมากเลยเกิดอะไรขึ้น นะท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลมีพระบรมราชโองการ นะครับลดยศท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล
ดีมากนี่แหละ บ้านเมือง ภายใต้ร่มพระบารมี เป็นที่สุดละ
คลิปที่ท่านเห็นก็เป็นคลิปของพลเอกประยุทธ์แหละนะครับที่ผมนำมาเสนอว่าพลเอกประยุทธ์ถอดใจนะฮะในขณะที่ มีประกาศนะครับพระราชทานปรับลดขั้นยศทหารชั้นสัญญาบัตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ปรับ ลดชั้นยศนายทหารชั้นสัญญาบัตร นะครับอาศัยตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปรับลด ชั้นยศพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล เป็นพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 ประกาศไว้ณวันที่ 8 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8ในรัชกาลปัจจุบันซึ่ง ประกาศฉบับนี้ไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ปรากฏว่าหลังจากที่มี พระบรมราชโองการออกมาท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลก็มีการโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัว นะครับบอกว่า ราชสวัสดิ์ ต้องเพียรเรียนรักษา ท่านกำหนดจดไว้ในตำรา มีแต่มาโบราณช้านานครั้นนะครับหนึ่งวิชาสามารถมีอย่างไร ไม่ปิดไว้ให้ท่านทราบทุกศัพท์นะครับ หนึ่งกล้าหาญ ทำการถวายนั้นมุ่งมั่นจนสำเร็จหนึ่งมิได้ประมาทราชกิจ ชอบผิด ตริตรึงหมั่นศึกษา หนึ่งสัตย์ซื่อ ถือธรรมจัญญา เหมือนสมาทานศีลไว้ให้มั่นคง หนึ่งเสงี่ยมเจียมตัวไม่กำเริบ เอื้อเอิบ หยิ่งเย่อเพ้อหลง ให้อยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ไม่ทำเทียมด้วยทนงพระกรุณา หนึ่งไซไม่ร่วม พระอาจด้วยอุบาทจันไร เป็นหนักหนา หนึ่งเข้าเฝ้าชาวในไม่พันพัว เล่นหัวผูกรักสมัครสมาน หนึ่งสวามิภักดิ์ใกล้ในภูพาน จึงถูกกลิ้วทนทาน ไม่ตอบแทน หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนคราวนี้ไม่ได้เสียยศด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บคนก็ถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ พระบรมราชโองการฉบับนี้สิ่งที่เห็นคือไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นั่นหมายความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระราชอำนาจของพระองค์เอง นะครับในรัฐธรรมนูญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมีพระอำนาจในรัฐธรรมนูญทั้งฝ่ายนอกและฝ่ายใน ฝ่ายนอก นะครับก็คือประชาชนคนธรรมดาท่านก็มีสิทธิ์จะใช้ในการคำสั่งในการปกครองเพราะท่านเป็นมุขของรัฐ ฝ่ายในคือในพระบรมมหาราชวังนะครับการปรับลดยศท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนถ้าอ่านจากบทกลอนนะฮะก็คงจะเข้าใจกันได้ นะฮะว่ามีเหตุการณ์บางประการเกิดขึ้น สมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็เอาภาพท่านใหม่ฮะที่เป็น ประธานกฐิน นะครับแล้วก็ ปรากฏว่า มีประชาชนเนี่ยไปขึ้นภาพว่าเป็นกฐินพระราชทานเป็นรูปของท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ถามว่าเป็นกฐินพระราชทานของท่านใหม่หรือเปล่าก็เป็นนะจริงๆท่านใหม่ก็เป็นหม่อมเจ้านะครับต้องใช้เขาเรียกว่าภาษาราชาศัพท์เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่เป็นสาเหตุทำให้ท่านใหม่ถูกลดยศหรือไม่ ผมเรียนว่าไม่ใช่คนละเรื่อง นะครับ มีบางเหตุการณ์นะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะครับก็ อย่างผมเรียนมาตลอดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็พลเอกประยุทธ์ก็ถอนหายใจนะฮะก็คงจะเป็นคำตอบนะก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งผมเรียนย้ำว่าไม่ใช่ไม่ใช่และไม่ใช่นะครับซึ่งท่านใหม่อาจจะปรารถนาดีแต่ผลที่ออกมามันเป็นเนกาทีฟ นะครับแต่ท่านก็ยังคงได้รับโอกาสนะ เป็นพระยุรญาติด้วยก็ทำดีมาโดยตลอดนะครับเรื่องท่านใหม่เนี่ยนะฮะไปตรงกับสิ่งที่สมศักดิ์ ได้มีการโพสต์หรือไม่ไม่ตรงคนละเรื่อง นะครับสมศักดิ์โพสต์ไปเรื่อยผมไม่แปลกใจเลยสมศักดิ์ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศโดนทั้งพรบคอมโดนทั้ง112โพสต์ไปเรื่อย นะฮะ ไม่รู้เรื่องที่อยู่ในประเทศไทย ส่วนเรื่องจริงนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง นะครับซึ่งผมเชื่อว่า ประชาชนคนไทยแม้กระทั่งท่านใหม่เองก็ได้รับบทเรียนและท่านก็ได้รับโอกาส นะครับจากบทเรียนครั้งนี้ก็คงจะทำให้ท่าน ได้รับโอกาสอีกครั้งเช่นกันนะที่จะกลับมา มียศเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้น หลังจาก พิธีการแสดงโขนพระราชทาน นะครับก็เป็นสิ่งที่ หุ้นส่วนลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและผมก็เรียนมาตลอดนะ ว่าตอนนี้ นะครับ ทักษิณ ที่อยู่ชั้น 14 ก็คงนอนไม่หลับ รัฐบาลนะครับที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็คงจะนอนไม่หลับ นะครับเพราะเรื่องนี้นะครับและที่สำคัญก็คือว่า กุมภกันทดน้ำ กำลังเริ่มแผงฤทธิ์ กันเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเซน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงและรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน